ส้ม ส้มผู้ ส้มผู้มันซุปทองเหรอคือแพงแท้
เที่ยงเสียถุงละ เอ้าเจ้าไม่เห็นมาตันเลย สองร้อยนะถุง
โอ้ ปอปลา เออ ปลาทูใหญ่อะ คือมีทุเรียนวะหน้าเนี่ย เบิ่งซื่อซื่อ เบิ่งซื่อซื่อหั้นดอก มันว่าเอาหยังเบิ่งซื่อซื่อ อ้อ ผักหัวนี่ ต้นละห้าสิบบาทตั่วหนิ ติดป้ายราคาพร้อมเด้ โอ้ หมึกคือเป็นตาแซ่บ มันเป็นบางวันเด้ วันเสาร์โพดไก่อะ ลาบงามแท้
大的都在这样。
โอ้ ก็สั่งตั่ว ว่าเดมาให้เฮ็ดหยัง โอ้ สตรอเบอร์รี่ ฮะ สตรอเบอร์รี่
ซื้อไว้หน้าหอหาย ออกออกออกให้กินหลายลูกอยู่ดิ 哎，呀，鸡肉，门看有得买，没问题。哎，
อืม
来来了。
จี้เหยี่ยวว่าซั่น เลาคือรู้ ซื้อจนเลาจำได้
กินไม่ได้เลยเลย
เบิ่งอยู่ เอาอร่อย โอ้ มะขาม
นึกเมนูไม่ออก
สิบโล สิบเอ็ดโลโอ้ยมันคือกำใหญ่ดิ
ไปโลด ตะไคร้บ่
ส่วนมันมันก็มีเหลือ พอบ่พิมพ์
ก็ข้อยพอได้ใช้ก็พอแล้ว
มันเหลืออยู่เนาะ
มื้ออื่นมื้อรื้อก็เฮ็ดงาน
มันเหลืออยู่หรอก ส่วนหอมหน่อย
ส่วนของผักชีค่อยหมดสวนแล้ว
เอาหลายตัว
คือรอดมันสุกอยู่
หลาย
หอมผักชีแล้วมันห่ออะไรใบตองอ่ะหมูยอเหรอ
บ่แม่นดอกพี่ ที่บอกแล้วสั่งนี่วันนี้น่ะเรียกกันคนนั้น
ฮะอ๋อ
อันนั้นเขามาซีว่ะ
อืม
เดี๋ยว
对分开啊
กี่บาทแล้ว เจ็ดสิบห้าบาทบ่
สี่ เออห้าบาทหลายอยู่ดอกเอาเต็มร้อยเลย
เก้าสิบบาท
เห็นในนี้แล้วมันนึกอยาก
อะไร
มีว่ากิโลกัน
เด้เป็นถุงอะโอ้มะกอก
ก็ มียอดมะเฟืองมัน
ไป เอาอะไร
มะนาว
น่าหาร้านเจ๊กพุ่นติ <coughs> ร้านเจ๊กร้านแก้ว เด้ถ้วยใบละร้อย จานข้าว มึงมักมึงมักตักหลายหลายมึงต้องใช้รุ่นนี้มั้ง <laughs> มักผักหลายๆต้องใช้รุ่นนี้หรือใช้รุ่นนี้ <laughs> หรือใช้รุ่นนั้น
นี่ก็ได้เนี่ยก่อน นี่อันนี้ก็สวยด้วยเนี่ย
มันก็สวยอยู่หั้นล่ะทั้งสวยอะ
ก็ดีเลยนะใส่กับข้าวใส่น้ำก็ได้
ใบละจักบาทเองถูกถูกเออ อันนี้พวกนี้สามสิบห้าสิบน่าสิน่าสิห้าสิบ
ไม่สวย
คันกูบ่ซื้อสูบ่ได้ใส่กินดอก เอาหยังวะเอาซี่โครงบ่ เอาบ่
ยังมาดูกับเขา
เอาจักสามสี่อันก็ได้เอาไป คั่วผัดพริกก็ได้
เลือกไปกินได้
哎，我跟他讲错，我说一个一百，你知道吗？他来讲笑呢。
ยัง ต้มหม้อ
一张一百，一张一两两百，
回来唔理啊，我跟
要用小块啊，
够小块是吗？
对，
这些够了吗？
够了。
可以，我可以给你借个两三只可以哈。来，一百给你。
你买到忘记了。
嗯，咱快去讲，人爱买，我这准备买送去啦。我讲这是两百，我记唔错，我小会买杀啊。
ผัดพริกนะ
啊，你来，因为哈是别人的。
不是，你就跟他讲说他卖两百，你忘讲错了就好了。
ฮะ
对啦，没有啦，我说我买一半是一百，我忘记呀，啊，其实不记得啦。
嗯，来，你今天要什么？今天这个很漂亮，还有这个，你看，
没有，我只要我只要炒要炒炒。
那这块好了，这这个梅花肉，现在这块啊，
เอาเสียงหน่อย
这一百块，
现在只要炒面吃而已。
这个就可以了。
谢谢。
哎，你看阿盖。
พอแล้วมั้งนะผม
哎，妹妹早。
อืม
无啊，干焦遐尔尔，
ดี
东西嘛无啊。
ทำแบบหวานอร่อยเลย
ยังสามอันห้าสิบเด้ พ่อใหญ่น่ะเลาเอาไว้แถมพวกนี้เอาไว้ขาย
สุดอ่อน
多少？一百，两百。
แล้วผักชีคือยังอยู่ในตู้
เขาบอกแค่นั้นเหรออย่างเฮ็ดยังกินเลย ก็อย่างเฮ็ดยังกินก็เลย
โอ้ เอาสองอันห้าสิบ นี่สบ่ร้อยหนึ่ง ซื้อไก่ซื้อตีนซื้อตีนไก่ สี
สวย
โอ้เห็ดเฟืองคือดอกใหญ่แท้
อย่าง
เฟือง ทางร้านน่ะสามอย่างห้าสิบ มีผักอิหยัง ยอดคะน้านี่หว่า
蒜蒜一样是那个哦，蒜一样是一样是九九十九。这样子。
นาวโลร้อยสามสิบ
ถูกก็ร้านตัวนี้คือร้านนอก
全家不要拿五颗吗？五颗五十啊，你这样就三十块的。好，那就一百，那你等一下加三颗下去哈。
อืมโลร้อยสามสิบ
三百八。
ไม่ทัน
对啊。
กระเทียมมันยังหลายอยู่บ่
ยังอยู่ยังบ่
หลายบ่ไปจักถุง
Hello，要什么？一百。
หอมเดียวมันก็ซื้อไปซอยเอา
หอมยังอยู่
这个要吗？
หอมยังบ่ได้แกะอยู่คุยเอา
บ่
好，谢谢。
นี่บักนาวมาซื้อร้านนี้จริงบ่นี่นี่
ของเรายังอยู่บ่บักนาว
ยังอยู่พี่ยังอยู่ใช้เบิดทั้งที่มีแต่เอาหน่วยใหญ่เวียดนามหลายบักนาวมื้อนั้นร้อยกว่าบาทได้ตั้งหลายหน่วยเอาของหยิบไปใช้เบิดเนาะพี่
ทุเรียน มาแต่ยามใดมาแต่ทางใดทุเรียนเวียดนามบ่
อ่านี่มันแม่นอยู่บ่คือมันทำงาน
ส้มน้อย ข้ามฝั่งพู้นบ่ บักหุ่งเขายังอยู่บ่
บาดเจ็บบ่บ่ได้ตามส่งอะเฮ็ดอย่างว่าที่แล้วใหม่ๆบอกมันเขาขายไปคืนนี่
ฮะ
นี่มันเขาขายไปคืนนี่
<chuckles>